สวัสดีค่ะ พระคำนำชีวิตหลักธรรมเบื้องต้น สำหรับวันนี้นะคะ เรามาถึงตอนที่ 11 ของบทเรียนที่ผ่านมาก็แบ่งปันไปแล้ว 10 ตอน ก็เชื่อแน่ว่าพี่น้องที่ติดตามรับฟัง ก็จะได้ข้อคิดจากบทเรียนนี้นะคะ เพราะว่าบทเรียนนี้ทำขึ้นก็เพียงเพื่อที่จะนำมาให้เราได้รู้จักหลักธรรมเบื้องต้น ในฐานะเราเป็นคริสเตียนว่าเราเริ่มต้นกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์มาอย่างไร และก็ชีวิตเราตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร ขาดอะไรบ้าง สิ่งเล็กน้อยที่จะเติมให้เราเต็ม และชีวิตเราจะเติบโตในพระเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าได้เอามาทั้งหมดนะคะ เพียงแค่เป็นหลักธรรมเบื้องต้น มาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะ และวันนี้เรามาถึงตอนที่ 11 ของบทเรียน ในหัวข้อที่บอกว่ามีชีวิตในการเป็นพยาน มีชีวิตในการเป็นพยาน อ้างอิงจากพระคัมภีร์อยู่ใน 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 8 ในตอนต้นของข้อที่ 8 นะคะ 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 8 บอกว่า อย่าละอายที่จะเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าละอายที่จะเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลเขียนเป็นจดหมายฝากไปถึงทิโมธี ซึ่งเป็นลูกฝ่ายวิญญาณของอาจารย์เปาโลและเป็นผู้รับใช้นะคะ ให้มีความกล้าหาญในการที่จะเป็นพยานประกาศเรื่องราวของพระเจ้า และก็เป็นพยานเกี่ยวกับชีวิตของอาจารย์เปาโลนะคะ และให้มีส่วนในความยากลำบาก ทีนี้นะคะเรามาลองพิจารณาจากพระคัมภีร์ในตอนนี้ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อย่าละอายที่จะเป็นพยาน พาพี่น้องมาเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าเป็นพยานก่อนนะคะ คำว่าเป็นพยานเนี่ยนะคะ หมายความว่าเราพูดเรื่องราวต่างๆ ให้คนอื่นได้ฟัง เกี่ยวกับประสบการณ์ สิ่งที่เราได้ประสบกับชีวิตของเอง เราได้เจอ เราได้เห็น เราอะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับตัวเราแล้วเราบอกคนอื่น ฉะนั้น การเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คือใครคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็คือพระเยซูคริสต์ การเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าก็หมายว่าเราบอกคนอื่น เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผู้ที่เราเชื่อ ผู้ที่เราเชื่อ พี่น้องที่รักพี่น้องเป็นคริสเตียนมาแล้วกี่ปีอาจจะเป็นไม่นานหรืออาจจะเป็นนาน เมื่อพี่น้องเชื่อในพระเจ้ามากี่ปีก็ตาม ข้าพเจ้าก็เชื่อแน่ว่า แต่ละคนเนี่ย ต้องได้รับประสบการณ์ ใน การที่มีความสัมผัส กับองค์พระเยซูคริสต์อย่างน้อยล่ะพี่น้อง เราเป็นพยานให้บอกคนอื่นเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ก็คือว่า เราทำไมเรามาเชื่อพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นใคร แล้วพระเยซูคริสต์ เราต้อนรับเอาพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรานี่นะคะ ตั้งแต่เวลานั้นถึงเวลานี้ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างไหม พระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไรยกตัวอย่างว่าชีวิตเราเปลี่ยน แล้วก็พระเยซูก็ช่วยกู้เรา ในเรื่อง ต่างๆเวลาเราต้องการเราอธิษฐานทูลขอพระองค์ก็ตอบคำอธิษฐานของเรา เมื่อเราเจอวิกฤต พระเยซูก็ช่วยกู้ให้เราพ้นวิกฤต ภาระปัญหาต่างๆหรือว่าเมื่อเราเผชิญกับ โรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงอะไรต่างๆแตกต่างกันแต่ละคนนะครับพี่น้องเราก็รู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานพระเยซูก็ช่วยกู้เรา ที่สำคัญที่สุดนะคะพี่น้อง ที่เราจะต้องบอกคนอื่นว่าเรารู้จักพระเยซูคริสต์มากน้อยแค่ไหน อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าอยากรู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อและอยากมีประสบการณ์ในเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายกับพระเยซู พี่น้องเรารู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรพระเจ้ายกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างว่า เราบอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรพระเจ้า พระเจ้ารักโลก และส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนบาป และเมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้ว เราก็ได้รับการยกโทษบาป เมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้วเราก็ได้รับความรอด พ้นจากความตายไปสู่ชีวิต เรา จะมีชีวิตนิรันดร์เราจะไม่ตกนรกบึงไฟเราจะได้ไปสวรรค์กับพระเจ้า ฉะนั้นเราต้องพูดถึง พระเยซูคริสต์ ที่เรารู้จักเนี่ยให้คนอื่นฟัง ให้คนอื่นได้รู้จักพี่น้องคะ มีคำถามว่า ถ้าสมมุติว่าเราได้สิ่งดีๆเรา ได้รับอะไรดีๆพี่น้องมีความปรารถนาอยากจะแบ่งปันคนอื่นไหม หรือพี่น้องคิดว่าอยากจะให้คนอื่นได้เหมือนเราไหม ถ้าเรามาเชื่อพระเยซูเรารู้จักพระเยซูดีพี่น้อง แน่นอนว่าพี่น้องเราจำเป็นต้องบอกคนอื่น ให้คนอื่นได้รับพระพรเหมือนกับเรา ฉะนั้นในการเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือว่าพูดเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ จากประสบการณ์ชีวิตของเรา แต่ละคนมีประสบการณ์ที่พบพระเยซูคริสต์แตกต่างกัน ข้าพเจ้าก็มีประสบการณ์แตกต่างกับพี่น้อง ข้าพเจ้าเกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะ แล้วก็พอโตเป็นสาวขึ้นมาเนี่ย รู้เรื่องราวพระเยซูมากขึ้น ตอนเด็กก็รู้นะคะพี่น้องไปโบสถ์ไปศึกษาพระคัมภีร์ ไปโบสถ์ประจำและรู้เรื่องพระเยซู แล้วก็ไม่หยุดเลยนะคะพี่น้องที่จะบอกคนอื่นในเรื่องราวที่เราประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์อย่างไร และข้าพเจ้าเองก็ ไม่มีความละอายเลยนะคะที่จะบอกคนอื่น เรื่องราวของพระเยซูให้คนอื่นได้รู้จากชีวิตประสบการณ์ที่ตนเองมี ทีนี้ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ อาจารย์เปาโลบอกทิโมธีเขียนจดหมายฝากว่าอย่าละอาย ที่จะเป็นพยาน อย่าละอาย คำว่าอย่าละอายนี้ก็คือว่า ให้เรามี ความกล้าหาญ ที่จะบอก เรื่องราว จากประสบการณ์ของเรา ให้กับคนอื่นได้รู้ว่าเราประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราอย่างไร มีคริสเตียนจำนวนมาก ที่ไม่เคยเป็นพยานเลย ตั้งแต่เชื่อพระเยซูมาถึงปัจจุบันกี่ปีก็ไม่ทราบแต่ไม่เคยเป็นพยานเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่จะบอกเรื่องราว ให้กับคนอื่นว่า ตัวเองเป็นคริสเตียน ตัวเองมาเชื่อพระเจ้าอย่างไร แม้ว่าคนเหล่านั้นจะได้รับพระพรจากพระเจ้ามากมายพระเจ้าช่วยกู้ตลอดแต่ไม่เคยบอกคนอื่น ในสิ่งที่พระเจ้าให้หมายความว่า ไม่เคยที่จะแบ่งปันพระพรฝ่ายวิญญาณที่ได้รับจากพระเยซู จากประสบการณ์ชีวิตให้กับคนอื่น น่าเสียดายนะคะพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร อาจจะเป็นเพราะว่ามีความละอายเกี่ยวกับพระเยซูในการเป็นคริสเตียนอาจจะมีหลายประเด็น อาจจะมีหลายประเด็นพี่น้องที่รักถ้าเราเป็นคริสเตียนเราไม่เคยเป็นพยานเลยนะคะพี่น้อง เปรียบเทียบให้เห็นว่าเราก็จะคล้ายคลึงกับ น้ำที่ถูกขังในโอ่ง น้ำที่ถูกขังเอาไว้ในหนองน้ำ ถ้าน้ำนั้นนะคะถูกขังนานและไม่ถูกระบายออกไปไม่ถูกระบายออกไปก็จะกลับกลายเป็นน้ำเน่า น้ำเหม็นน้ำที่ใช้การไม่ได้ น้ำเสีย เพราะว่าไม่ถูกระบายออกไป ชีวิตคริสเตียนเหมือนกัน เราขังพระพรพระเจ้าไว้ในชีวิตเรามากมาย เราไม่เคยแบ่งปันออกไป เราก็จะเป็นคริสเตียนที่ขาดพระพร และไม่มีพระพร ชีวิตของเราก็จะอยู่เท่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ค่ะพี่น้อง อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ จากบทเรียนก็คือว่า อย่าให้เรามีความละอายที่จะเป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะพี่น้อง ถ้าหากว่าท่านไม่เคยเป็นเลย ข้าพเจ้าก็หนุนใจว่าให้พี่น้องเริ่มที่จะเป็นพยานนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะเป็นแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็ลองเอาสิ่งที่พี่น้องได้ฟังวันนี้นะคะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เริ่มต้นนะคะ กับใครคนหนึ่งก็ได้ คนในครอบครัวเรา เพื่อนพ้องเรา หรือใครก็ได้ ที่เราจะเริ่มต้นและบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องพระเยซู ถ้าท่านทำได้ ชีวิตของท่านก็จะรับพระพรจากพระเจ้า น้ำที่ไหลมาก็จะเทออกไป แล้วพระเจ้าก็จะเติมพระพรให้เรามากมาย มากมายเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง เพราะว่าพระพรกับคนที่เป็นพยานคนอื่น จะเป็นพระพรที่ล้ำค่า ค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็จะจบบทเรียนสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา วันนี้ขอพระองค์ได้ทรงช่วย ให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจถ่องแท้ถึงบทเรียนที่ร่วมกันศึกษาในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเจิม เสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้ข้าพระองค์หลายมีความกล้าในการจะเป็นพยานฝ่ายองค์ผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์แต่ละคน เพื่อข้าพระองค์หลายจะเป็นคริสเตียนที่เต็มด้วยพระพร แล้วก็เป็นพยานฝ่ายพระองค์ตลอดเวลา ขอบคุณพระเจ้าและมอบบทเรียนวันนี้ไว้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อธิษฐานทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ พบกันในตอนต่อไป ในครั้งต่อไปนะครับ เจ้าพรค่ะ สวัสดีค่ะ